สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้บ่ได้ทำคลิปหยังเลยพี่น้อง คาแต่นอนเนาะครับ พักผ่อนพี่น้อง ฝนก็ตกดีดีเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ลงคลิปเลยมื้อนี้ เอาคลิปยาวเทื่อเดียวเลย เล่านิทานให้พี่น้องฟังเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมว่าสิมาเล่านิทานให้ฟัง พอได้ลงคลิปเนาะ เป็นนิทานสมัยตั้งแต่ผมยังน้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่พ่อแม่เล่าให้ฟังเนาะพี่น้อง เป็นนิทานเรื่องหลวงพ่อขี้ไก่โป่ พี่น้องครับ หลวงพ่อขี้ไก่โป่เนี่ย เป็นนิทานตั้งแต่สมัยเก่าแล้วเด้ ผมสิเข้าเรื่องเลยนะครับ มื้อหนึ่งแล้ว มื้อหนึ่งแล้วเนี่ย เพิ่นว่า มื้อหนึ่งแล้วก็มีหลวงพ่อองค์หนึ่ง หลวงพ่อองค์หนึ่งก็อยู่กับเณรน้อยอีกองค์หนึ่งคือกันเนาะครับ เพิ่นอยู่กันสององค์นั่นแหละ อยู่วัดบ้านชนบทบ้านนอกเนาะครับพี่น้อง อยู่กันหลวงพ่อกับเณรน้อยเนาะครับ กับหลวงพ่อนี่ก็สิมีกิจนิมนต์ทางนอกแหน่ ไปสวดไปฉันทางนอกแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีกิจนิมนต์ เพิ่นเป็นพระ ก็ออกไปข้างนอก ยามเพิ่นออกไปข้างนอก เพิ่นก็สิสั่งเณรน้อยว่า เบิ่งวัดเบิ่งวาดีๆ เด้อเณรน้อย อย่าให้ไก่ขึ้นสลอกศาลา คันไก่ขึ้นสลอกศาลา มาขี้ใส่ศาลา ข้อยสิให้เจ้าเลียแดกเลียกินเลย เพิ่นว่านะ เพิ่นฮ้ายเณรน้อยเนาะ เณรน้อยก็บอกว่า ครับผมครับ มีมื้อหนึ่งเพิ่นออกกิจนิมนต์ทางนอก เพิ่นก็สั่งเณรน้อยคือเก่าหั่นล่ะ สั่งว่า เณรน้อยเจ้าเฝ้าวัดดีๆ ถ้าเจ้าปล่อยให้ไก่ขี้ใส่ศาลานะ เจ้าสิได้เลียเด้อ เพิ่นว่า เณรน้อยก็บอก ครับผม ได้ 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 มื้อนั้นเณรน้อยก็ออกอุบาย เพิ่นฉลาด เพิ่นคิดอิหยังสิแกล้งหลวงพ่อหั่นละ บัดทีนี้เณรน้อยก็ไปซื้อน้ำตาลปี๊บเนาะพี่น้องเนาะ น้ำตาลปี๊บมันก็จะสีออกแหล่ๆ เนาะ คล้ายๆ ขี้ไก่ เอามาหยอดไว้เต็มศาลา บัดทีนี้หลวงพ่อกลับมา หลวงพ่อกลับมาจากนิมนต์เรียบร้อยแล้วก็มาเห็น โอ้ย ขี้ไก่เต็มศาลาพี่น้องเอ้ย ก็ฮ้ายเณรบักอย่างใหญ่นี่ ข้อยสั่งเจ้าแล้ว สั่งแล้วบ่ดำบ่ดี เณรน้อยนี่ สั่งบอกให้เบิ่งวัดเบิ่งวาดีๆ จั่งใดปล่อยให้ไก่มาขี้ใส่ศาลา เพิ่นว่า ก็เลยสั่งเลย เณรน้อย ข้อยบอกเจ้าจั่งใด คันไก่มาขี้ใส่ศาลาให้เจ้าเลียกินให้เบิด เณรน้อยก็ ครับ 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 ผมสิทำตามหลวงพ่อครับผม ว่าซั่น หลวงพ่ออย่าฮ้ายผมหลาย เณรน้อยก็เลียกินจนว่าเกลี้ยงมันหล่อนเบิด โอ้ย เหลืออยู่อันสุดท้าย เหลืออยู่อันกองสุดท้าย โอ้ย เณรน้อยเจ้าคือกินได้จั่งใด หลวงพ่อว่า ป๊าด ข้อยก็เว้าเล่นว่าเจ้ากินได้อีหลีบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ ก็มันแซ่บหลวงพ่อ หวานว่าซั่น แซ่บซ่วยขนาด มันแม่นบ่เณรน้อย เจ้าอย่ามาขี้ตั๋ว บ่แซ่บจั่งใด คันบ่แซ่บผมสิมาสิเลียกินได้ปานนี้ เพิ่นว่า เณรน้อยว่า หลวงพ่อก็เลยว่าแม่นบ่วะ ก็แม่นแล้ว หลวงพ่อก็ลองกินเบิ่ง ผมเหลือไว้ให้หลวงพ่อกองหนึ่งอยู่ หลวงพ่อก็ปะ ลองเบิ่งดู มันกินได้ปานนี้ก็สิแซ่บอยู่ดอกว่า เพิ่นว่าเด้ หลวงพ่อก็เลียเบิ่งเบิด หวานซ่วยเลยว่ะ คำแรก แซ่บ เลียคำสอง บื้ย มันแซ่บๆ เลียกินเบิดเลย หลวงพ่อว่า บื้ย แซ่บอีหลีเณรน้อย อุ้ย แม่นความเจ้าอยู่ ดีเถอะวะ ขี้ไก่นี่มันก็แซ่บตั๊วล่ะ เพิ่นว่า แซ่บๆ แซ่บๆ เณรน้อย แซ่บๆ เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวข้อยบอกเจ้าใหม่ พอมื้อหลังเพิ่นออกกิจนิมนต์ใหม่ ก็สั่งเณรน้อยแล้วว่า เจ้าบ่ต้องเบิ่งหยัง ว่าซั่น ปล่อยให้ไก่ขึ้นขี้ให้เต็มสะลงศาลาไปเลย เจ้าบ่ต้องเฮ็ดหยัง เจ้านอนเล่นสบายโลด เดี๋ยวหลวงพ่อมาเมี้ยนเอง มื้อนั้นเณรน้อยก็ได้ใจก็นอนเล่นอยู่ใต้ฮ่มไม้เบิดมื้อแล้ว ก็ปล่อยให้ไก่ขึ้นมาขี้ใส่สลอกศาลาเต็มเลย พอกลับมา พอจะกลับมาฮอดวัดปุ๊บ หลวงพ่อมา เณรน้อยก็มา อ้าว หลวงพ่อมาแล้วบ่ มาแล้ว แต่ว่าเจ้าบ่ต้องยุ่ง บ่ต้องยุ่ง เดี๋ยวศาลาหลวงพ่อจัดการให้ ว่าถ้าหลวงพ่อไปแล้วก็ ไปก็เลียคำกองแรกปุ๊บ มันคือบ่ทรงหวานคือจั่งมื้อนั้นวะ ลองกองสอง กองสองปุ๊บ เฮ้ย ทรงมันเหม็นคืนๆ <laughs> มา เอา ลองกองสามมึง มันบ่แม่นละมั้ง เอิ้นเณรน้อยมา เณรน้อยมานี่ มันคือบ่แซ่บบ่หวานคือจั่งมื้อนั้นน่ะ เอ้า ก็มันขี้ไก่มันสิแซ่บหวานจั่งใดล่ะหลวงพ่อ เอ้า แล้วมื้อนั้นมันหยังซั่น มื้อนั้นผมเอาน้ำตาลมาหยอดไว้ตั๊วหลวงพ่อ <laughs> อี มึงกูเสียรู้เณรน้อย ไล่ตีเณรน้อย รอบวัดรอบวาพี่น้องเอ้ย นี่แหละเขาเรียกว่าหลวงพ่อขี้ไก่โป่พี่น้องครับ สวัสดีครับ